สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะครูปูก็จะมาระบายสีให้ชมกันต่อเลยนะคะ เราก็จะมาระบายผมของสาวน้อยหน้าใสนะคะ วัยทีนเอจนะคะ วัยทีนเอจ ครูก็ตั้งชื่อไปเรื่อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็มาใส่นะคะ ผมของเธอกันนะคะ ครูปูก็จะลงคิ้วนะคะ เพิ่มขนคิ้วให้เธอหน่อยนะคะ จากนั้นเราก็มาเน้นซี่ฟันกันนะคะ เน้นช่องว่างของซี่ฟันนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ จะเป็นช่องว่างระหว่างซี่ฟันนะคะ แล้วก็ใส่แสงเงาสีดำลงไปนะคะ ตรงนี้เราก็เน้น จากนั้นเราก็ใส่ช่วงมุมริมฝีปากนะคะ ระบายแสงเงานะคะ ช่วงข้างข้างใต้นะคะ ปาก เราระบายต่อเลยนะคะ ครูก็จะลงพื้นไปก่อนนะคะ เป็นสีน้ำตาลนะคะ ผมเราจะเน้นช่วง อันนี้ก็เป็นช่วงที่คาดผมนะคะ ลงผมไปเลยนะคะ ช่วงที่คาดผมนะคะ แล้วก็ลงช่วงไหล่ผมนะคะ แล้วก็เน้นนะคะ เน้นขึ้นมาก่อนนะคะ เน้นที่คาดผมสีขาวนะคะขึ้นมา ตรงนี้ก็จะเป็นสีอ่าเป็นช่วงหน้าผากนะคะ ผมช่วงหน้าผาก แล้วก็ลงระบายเลยนะคะ คาดผมลากที่คาดผมมาลากที่คาดผมนะคะ จากนั้นเราก็เน้นนะคะ เน้นที่คาดผมขึ้นมา ให้โค้งรับกับศีรษะนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่วง ผมเกล้ามวยนะคะ เกล้ามวยขึ้นไป ตอนนี้ เอ่อ เราก็ระบายผมของเธอนะคะ ครูก็จะระบายพื้นด้วยสีน้ำตาลก่อนนะคะ จากนั้นเราก็ค่อยมา ใส่นะคะ เดี๋ยวเราจะเน้น ช่วงผมนะคะ ตรงนี้นะคะลงมานะคะ ระบายเน้นช่วงผม ช่วงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็น ผมด้านหลังนะคะ จากที่คาดผมนะคะ ก็ระบาย สีน้ำตาลพื้นไปก่อนนะคะ ค่อยมาระบายเน้นแสงเงา สีดำเพิ่มขึ้นนะคะ นี้เราก็ระบาย ช่วงมวยนะคะ มวยผม นะคะ ช่วงมวยผม ครูก็จะวาดผมด้านหลังนะคะ ลงนะคะ เบาๆนะคะ นี่นะคะ เราก็ ลงแสงเงานะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ ช่วง ช่วงนี้นะคะ รูปก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ เราก็จะวาดจาก รูปที่เรา หาจากนิตยสารนะคะ เดี๋ยวครูปุณเราสีแป๊บนึงนะคะ ให้ แหลมหน่อยนะคะ จะได้ ระบาย ได้เรียบเนียนนะคะ เราเน้นแบบซอฟต์ๆเราก็จะต้องใช้สีแหลมๆนะคะ ตรงนี้เราเน้นช่วง ปากขึ้นมานะคะ แสงเงา นะคะ ช่วง ช่วงปากด้านในนะคะ รู้สึกว่าตรง ตรงนี้นะคะ จะเข้มไปนะคะ ครูทำซี่ฟันแล้วเข้มไป เราสามารถลบด้วยยางลบอีกรอบนึงนะคะ เพื่อให้ฟันขาวขึ้นได้นะคะ นี้เราก็มาเน้นซี่ฟันกันนะคะ เน้นซี่ฟัน เน้นซี่ฟันแล้วก็ใส่ช่วงด้านล่างนะคะ อย่าให้เข้มเกินไปนะคะ จางๆหน่อยนะคะ จากนั้นเราค่อยมาไล่ช่วง เรามาเน้นผมกันก่อนนะคะ เน้นช่วงผมกันเน้นช่วงผมนะคะ ระบายสีน้ำตาล นี่นะคะ เราก็เน้นช่วงผมกัน ครูก็จะลงสีนะคะ ระบายสีเนื้อ อมชมพูให้ทั่วเลยนะคะ สีเนื้อเดี๋ยวเราเน้นช่วงพวงแก้มขึ้นมานะคะ ค่อยๆไล่น้ำหนักนะคะ เข้มนะคะ จางนะคะ จง <laughs> ขอไปค่ะ ตรงช่วงพวงแก้มนะคะ เราก็เน้นขึ้นมานะคะ ครูใช้สีชมพูนะ อม เอ่อ สีเนื้ออมชมพูนะคะ ตรงนี้เราก็จะเน้นขึ้นมานะคะ เน้นแสงเงา เบาๆ ช่วงสีชมพูนะคะ ปากนะคะ ริมฝีปาก แล้วก็จะเน้นสีชมพูให้เข้มเลยนะคะ ช่วงสีชมพู รูปปากนะคะ ก็จะลง เน้นขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็จะเน้นเว้นขาไว้ตรงกลางนะคะ ริมฝีปากจะได้ดูอิ่มนะคะ เอ่อ ใช้สีชมพูนะคะ ลง พวงแก้มอีกนิดนึงนะคะ ส่วนสีเนื้อเราก็ ลงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นช่วงจมูกนะคะ เน้น จมูกขึ้นมา ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงไหล่ผม ไหล่ผมเราก็จะ ระบายสีเนื้อก่อนนะคะ ให้ทั่ว ให้ริมฝีปาก เอ่อ เน้นช่วงนี้นะคะ ริมฝีปากจะได้ดู อิ่มขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เน้นเส้น ตรงนี้ก็ช่วงมุมปากนะคะ เน้นสี สีน้ำตาลแดงนะคะ ส่วนช่วงนี้นะคะ จะใช้สี นี้นะคะ เน้นขึ้นมาเลยนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใต้จมูกนะคะ เราต้องการผลักน้ำหนักนะคะ ช่วงลูกตา เน้นสีดำ อีกนิดนึงนะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วง ติ่งหูนะคะ เราก็ จะเน้นขึ้นมา ตรงนี้นะคะ เราก็ลง ลงช่วงผมนะคะ เน้น ช่วงผมขึ้นมา ตรงมวยผมนะคะ เราก็ เน้นจาก แสงเงาตรงนี้นะคะ เข้ามา ส่วนช่วง ที่คาดผมสีขาวนะคะ เดี๋ยวเรา ตรงนี้ก็จะลงมา ลักษณะนี้นะคะ ช่วงแก้มนะคะ ใช้สี น้ำตาลแดงลงหน่อยนะคะ นี่นะคะ ลงข้างใต้ ข้างใต้ปากนะคะ ลงข้างใต้ปาก เน้นแสงเงาขึ้นมานะคะ ตรงนี้ก็เน้นช่วงกรอบหน้านะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่แสงเงานะคะ ช่วงพวงแก้มนะคะ เราจะเน้นช่วงพวงแก้มขึ้นมา ตรงนี้ก็ลงแสงเงา นี่นะคะ เน้นแสง แสงเงานะคะ สีเนื้อนะคะ ข้าง ข้างในลูกตาขาวหน่อยนะคะ ตรงนี้ก็เน้นขึ้นมานะคะ เพื่อให้ดวงตาดูเข้มหน่อย แววตาจะไม่ขาวมากนะคะ แล้วก็ลากเส้นขนตานะคะ ให้งอนงามนะคะ ลากเส้นขนตานี่นะคะ เราก็มาใส่รายละเอียดช่วงผมกันนะคะ ครูก็จะเน้นช่วงผมนะคะ ลงช่วงผม เพื่อผลักมวยนะคะ ผมมวย เราก็จะเน้นขาวนะคะ เน้นขาวเน้นที่คาดผมนะคะ เว้นขาวไว้ นี่นะคะ เราก็ลงช่วงใต้ เอ่อ ช่วงใต้ช่วงใต้ที่คาดผมนะคะ เราจะระบายสีขาวทับก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราปาดด้วยยางลบก่อนนะคะ นี่นะคะใช้ยางลบนะคะปาดสีขาว ตรงนี้นะคะเราก็มาเน้น ผมนะคะ ครูปูไม่ได้ระบายช่วงนี้นะคะ เดี๋ยวเราระบายช่วงหน้าผากด้วยนะคะ ลงเบาๆนะคะ น้ำหนักให้สม่ำเสมอนะคะ นี่นะคะ เราก็เน้นขึ้นมาเลย ช่วงเบ้าตาล่างด้วยนะคะ เบ้าตาล่าง เราจะลงด้วยสีขาวนะคะ สีขาว ตรงนี้ก็ลงช่วงเนื้อนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ลงเบาๆนะคะ ให้ทั่วเลยนะคะ ช่วงหางคิ้ว แล้วก็เน้นขึ้นมานะคะ เน้นเอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ ทุกคนจะได้มีแบบไกด์ไลน์นะคะ ในการวาดนะคะ ตวัดเส้นนะคะ ตรงนี้ตวัดเส้นระบาย ระบายด้วยสีดำนะคะ เน้นขึ้นมานะคะ ช่วงกล้าวมวยนะคะ แล้วก็ตวัดแสงเงาขึ้นมานะคะ แสงเงาที่เราต้องเน้นอีกหน่อยนะคะ ช่วงใต้ตาของเธอนะคะ ครูปูวาดแบบง่ายๆนะคะ สบายๆนะคะ ไม่ได้เน้นสีอะไรมากมายนะคะ เน้นแค่แสงเงานะคะ คล้ายดินสอขึ้นมานะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับทุกคนนะคะ มีไรผมตรงช่วงต้นคอนะคะ แล้วก็ใช้สีนี้ เราใช้คัตเติ้ลบัดเกลี่ยหน่อยนะคะ เกลี่ยให้สีเรียบเนียนก็ได้นะคะ ใช้คัตเติ้ลบัดเกลี่ยให้สีเรียบเนียนนะคะ ที่เราลงไว้นะคะ เอาละค่ะ วันนี้ครูก็มาวาดให้ชมกันประมาณนี้นะคะ พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ